สวัสดีครับ พบกับต่าย หมากฮอสครับ คลิปนี้เป็นคลิปที่ 3 เดินหลังหมากดาวกระจายนะครับของท่านอาจารย์สุกิจแสงประดับ ไปดูกันต่อเลยครับ ออก 93 นะครับเป็นทรงนี้ คู่ต่อสู้เดิน 27 24 เราก็ไป 6 ไป 9 นะครับ ถ้ามานี่ก็ไปนี่ คู่ต่อสู้มาแบบนี้เราไปแบบนี้ จังหวะนี้ คู่ต่อสู้ออก 28 24 เราเข้ากินเลยครับ คู่ต่อสู้ปิด เราก็ปิดนะครับ เลียนแบบ เราไปนี่ คู่ต่อสู้เข้ากินเราปิดนะครับคู่ต่อสู้โยนให้กิน ก็ถือว่าเป็นการทบทวนนะครับ จากคลิปที่แล้ว จังหวะนี้คู่ต่อสู้เข้ากินเราสวนนะครับ คู่ต่อสู้กิน สวนอีกทีหนึ่ง คู่ต่อสู้กิน เดิน1มา6คลิปที่แล้วนะครับคู่ต่อสู้เดิน 11 7เราโยนให้กินนะครับแล้วก็กดหลัง คลิปนี้ถ้าคู่ต่อสู้ไม่เดิน 11 7 แต่เดินเข้าฮอตเลย เราเอาฮอตมาตานี้ครับ ตรงนี้ถ้าคู่ต่อสู้เดินไปนะครับจะไปเข้าฮอตก็โดน2ไปไม่ได้นะครับ ถ้าดึงฮอตกลับมา เราก็ฮอตมาตานี้ ถ้าเขาออกฮอตปล่อยให้กินนะครับเรากิน2นะครับ ตาไหนก็ได้ ถ้าเอาฮอตกลับไปเราก็ลากฮอตมาตานี้นะครับเตรียมยิง2 ดังนั้น จังหวะคู่ต่อสู้เข้าฮอตเราเอาฮอตมาตา19คู่ต่อสู้จะต้องเดินตัวนี้นะครับเท่านั้น เราก็ เปิดกิน ตรงนี้มาดูตัวนี้ก่อนนะครับถ้าคู่ต่อสู้เข้า กินแบบนี้ ก็เอาฮอตมากด ตรงนี้ก็เสมอกันไป ถ้าเข้าฮอตตานี้ อันนี้ก็แพ้เรา นะครับกิน2จังหวะนี้ถ้า เอาฮอตมากดนี่ ก็ ไปกิน2ไปเลยครับ ถึงตรงนี้ก็เสมอกันนะครับ มาดูนะครับในกรณีที่ จังหวะคู่ต่อสู้ แทรกกินเราสวน ถ้าคู่ต่อสู้ไม่กิน ตัวนี้ แต่กินตัวนี้ก่อนทำไงครับ ก็ ทำให้เข้ารูปเดิมครับเดิน1มา6กิน นะครับแล้วก็สวนอีกทีหนึ่ง กินกิน หลบก็ไปนี่ ทีนี้ก็เข้ารูปเดิมนะครับ มานี่ก็ โยน เข้าฮอตเราก็เอาฮอตมาตานี้ ครับ ก็แยกนี้ จบไปนะครับ คลิปหน้าก็จะเป็นตัวนี้ครับ เรากินนะครับคู่ต่อสู้ปิดเราปิดให้เป็นรูปเหมือนกันนะครับ มานี่มานี่ คลิปที่แล้วคู่ต่อสู้มาตานี้นะครับ คลิปหน้าถ้าคู่ต่อสู้ต่อแบบนี้ล่ะ เราจะมีวิธีเดินยังไง รอรับชมนะครับ ก็คลิปนี้ขอตัวก่อน สวัสดีครับ